สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ Health Addict Review วันนี้นะคะจะมาชวนทุกๆคนเนี่ยมาดูกันนะคะว่าฟ้าเนี่ยจะทำโคล่าได้ไหม
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เพราะว่าเทปที่แล้วเนี่ยเราก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะว่าเป็นโคลาไซรัปที่เราเอามาผสมกับโซดารับประทานกันนะคะแต่คราวนี้เราอยากจะต้มเองบ้างนะคะว่าในน้ำโคลาเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะและถ้าเราเอาส่วนผสมทุกอย่างที่แบบเราไปหาสูตรมาได้แล้วเอามาต้มเนี่ยมันจะมีรสชาติเหมือนโคลาหรือเปล่านะคะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือเลมอนนะคะในสูตรที่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องหั่นผิวเลมอนออกเพราะว่าเราจะต้องเอาผิวเลมอนนะไปทำเป็นหนึ่งในส่วนผสมของน้ำโคลาของเรานั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำอัดลมหรือว่าน้ำโคลาเนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะคะซึ่งเมื่อก่อนนี่คือเป็นน้ำที่แบบว่าขายได้ถล่มทลายเลยนะคะแบบว่าทุกคนนี่คลั่งไคล้ในการรับประทานเป็นอย่างมากนะซึ่งตอนนี้เราก็ยังคลั่งไคล้อยู่นะคะอุ้ยหอมมากเลยเลมอนอุ้ยน้ำลายไหลที่เราต้องใช้ผิวเลมอนนะคะก็เพราะว่าเวลาเราเอาไปต้มกับส่วนประกอบอื่นๆอ่ะมันจะมีกลิ่น essence ของพวกน้ำมันเปลือกผิวเลมอนเนี่ยออกมานะคะทำให้กลิ่นมันหอมโอเคประมาณนี้คร่าวๆแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องหั่นเลมอนเป็นแว่นนะซึ่งจริงๆแล้วโคล่านะคะมันมีส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรแบบสมุนไพรไทยด้วยซ้ำแต่พอต้มไปต้มมากลายเป็นแบบว่าของที่ทำให้เราสุขภาพเสียได้นะคะเพราะว่าน้ำตาลที่เราใช้ต้มอ่ะมันเยอะนั่นเองนะคะวันนี้เราก็เลยจะใช้น้ำตาลที่แบบมันดีต่อสุขภาพนะคะนั่นก็คืออิริทริทอลนั่นเองอ่า เอาเม็ดออกนะคะ ส่วนผสมนะคะเลมอนที่หั่นทั้งเปลือกแล้วนะคะแล้วก็เลมอนหั่นแว่นแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาคั้นน้ำเลมอน คือตอนนี้คั้นเลมอนหน้าสั่นแล้วนะเพราะว่าเก่งเก่งมือนะคะ มะนาวนี่ต้องใส่ไหมอะตามสูตรเขาก็บอกให้ใส่นะเราหั่นไปด้วยแล้วกัน จริงๆแต่ละสูตรของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะบางคนบอกให้ใส่ผิวมะกรูดบางคนบอกให้ใส่มะนาวแล้วก็ส้มเปลือกส้มด้วยนะคะโอเคค่ะตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนผสมที่เราจะใช้นั่นก็คือนี่ผิวเลมอนนะคะกับเปลือกมะนาวนะคะแล้วก็อันนี้คือลูกกระวานนะคะแล้วต่อมานะคะนั่นก็คืออบเชยนะคะอันนี้คือแบบเหมือนเรามาทำพะโล้หรือเปล่ากลิ่นแบบพะโล้มากเลยนะคะ แล้วต่อมานะคะนั่นคือเม็ดผักชีนั่นเองนะคะและพระเอกของเรานะคะนั่นก็คือความหวานนั่นเองความหวานที่เราใช้วันนี้ก็คือเป็นอิริทริทอลนะคะน้ำตาลที่ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้นะคะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราคั้นน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะนั่นก็คือน้ำเลมอนนั่นเองนะคะหรือใครจะใช้เป็นสูตรน้ำมะนาวก็ได้แล้วแต่นะคะอย่างแรกนะคะเราต้องคั่วเครื่องเทศของเราก่อน โอเคค่ะ เราคั่วเครื่องเทศของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาเก็บไว้ก่อน แล้วต่อไปเราจะเป็นต้มน้ำตาลนะ น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ จะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าในสูตรจริงๆแล้วเขาบอกให้ใส่น้ำตาล ห้าร้อย กรัมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แค่สักสามช้อนละกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พวกเครื่องเทศของเราเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ต้องชั่งไม่ต้องตวงอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้เหมือนแบบต้มน้ำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ มาเดี๋ยวเราเคี่ยวกันต่อไป เฮ้ย แต่มันก็มีความเป็นไอ้นี่นะ อุ้ยลืมอ่ะ <laughs> ว่าจะต้องใส่อันนี้ <laughs> ลืมว่าต้องใส่ถุงกรองก่อน อุตส่าห์ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราจะใส่เปลือกเลมอนลงไปนะคะ ใส่เป็นเปลือกเลมอนไปก่อน ใส่หมดเลยแล้วกันนะคะ เลือกไม่ได้ค่ะ เป็นคนโลเล แล้วก็ใส่ชิ้นเลมอน ใส่ไปเลยแล้วกัน ไปคนต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาแยกน้ำกากๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พักให้มันเซ็ตตัว ด้วยความที่เราไม่ได้ซื้อที่กรองมานะ เราก็ต้องใช้วิธีแบบบ้านๆ เฮ้ย กลิ่นตอนนี้มันก็ได้อยู่เหมือนกันนะ มันเป็นกลิ่นแบบเหมือนน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมโคล่า มีความคาดหวังละ เรียบร้อย เฮ้ย พอแบบ กลิ่นมันก็ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราพักให้น้องเขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาใส่โซดารับประทานกันค่ะเรียบร้อยนะคะ เราไปรอให้น้องเขาเซ็ตตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกับการแช่เย็นด้วยนะคะ มันจะมีความแบบว่าเออเหมือนเจือจางนิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่านะคะ ด้วยการเติมเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราใส่โซดาตามเข้าไปนะคะ อืม หวานเจี๊ยบ อ๋อ อันนี้เป็นน้ำโคล่านะคะ ไม่ใช่น้ำอื่นๆใดๆนะคะ สีมันดูจางเนาะ โอเค มันเหมือนโคล่าแต่ว่ามันมีกลิ่นของแบบพวกสมุนไพรเยอะกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่แบบเปิดประสบการณ์ในการรับประทานโค้กของเรานะคะ มีความแบบว่าหอมสมุนไพรนะคะ แล้วก็มีความหวานหวานจากสารให้ความหวานที่เราใส่ลงไปนะคะ มันจะค่อนข้างจะแตกต่างกับโค้กกระป๋องที่เราเคยรับประทานนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าอันนี้เราต้มเองเนาะสำหรับใครที่ อยากจะลดน้ำตาลนะคะ หรือว่าอยากจะทำหัวเชื้อน้ำโคล่านะคะ เพื่อที่จะแบบว่าผสมเองดื่มเองภายในบ้านนะคะ เราจะได้ควบคุมปริมาณน้ำตาลได้นะคะ แล้วก็ควบคุมพวกส่วนผสมต่างๆ ใครที่อยากจะลองทำนะคะ สามารถหาส่วนผสมนะคะ สมุนไพรต่างๆ ที่เราใส่ไปอย่างเมื่อกี้ที่เราทำให้ดูนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ อย่างฟ้าก็ไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้หายากอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมาคิดสร้างสรรค์รสชาติที่เราต้องการให้มันลงตัวนั่นเองนะคะใครที่ลองทำแล้วนะหรือว่าใส่ส่วนผสมอะไรที่มันลงตัวแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็สามารถแชร์เรามาได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่ามันก็ลงตัวแต่ก็อาจจะยังไม่สุดนะ ต้องไปพัฒนาฝีมือในการปรุงแต่งโคล่าให้มากกว่านี้นะคะ ใครที่ทำประสบความสำเร็จแล้วก็ลองมาแชร์กับเราได้นะคะ ว่าใส่อะไรลงไปบ้างนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Health Addict Review วันนี้ค่ะ คราวหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย